สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาดูวิธีการใส่รหัสผ่านให้กับเอกสารใน Microsoft Word นะครับ ก็ตัวนี้ใช้ในกรณีที่เอกสารของเรานะครับ เป็นความลับพิเศษนะครับ หรืออยากจะป้องกันเอกสารของเรานะครับ ไม่ให้มีคนอื่นเปิดนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ในการใส่ password หรือว่าใส่รหัสผ่านก่อนเข้าใช้งาน Microsoft Word ได้นะครับ ก็สำหรับวิธีการนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ไฟล์เนาะ กดไปที่ไฟล์ตัวนี้เลยจากนั้นนะครับให้เข้าไปที่ info นะครับ info ตัวนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับให้มากดตัวนี้นะครับ Project Document ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป และเลือกตัวนี้นะครับ Encrypt with Password นะครับ หรือว่าเข้ารหัสลับของเอกสารนะครับ กดเข้าไปเลย โอเคครับ จากนั้นนะครับมันจะให้เรานะครับตั้งรหัสผ่านเนาะ เพื่อนๆก็ใส่รหัสผ่านของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยกดโอเคนะครับ จากนั้นยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ ใส่เหมือนเดิมเลย จากนั้นกดโอเค โอเคครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ เราก็กด save ได้เลยนะครับกด save ตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เมื่อมีคนเข้าเอกสารของเรานะครับ มันก็จะมีให้ใส่ password นะครับ ก่อนที่จะเปิดเอกสารได้นะครับ ถ้าคนไม่รู้ password นะครับ ก็จะไม่สามารถเปิดดูเอกสารเราได้เนาะ โอเค เราก็ใส่ password แล้วก็กดโอเคเลย โอเคครับ เราก็จะเข้าเอกสารได้นะครับสำหรับวิธีการยกเลิกนะครับ เราจะยกเลิกการใส่รหัสผ่านก่อนเข้าเอกสารนะครับ ให้มากดตัวที่ไฟล์ตัวนี้เลย จากนั้นกด info เหมือนเดิมนะครับ และเลือกตัวนี้นะครับเป็น encrypt with password เหมือนเดิมเลย จากนั้นให้เราลบ password ของเราตัวนี้ออกนะครับ ลบออกแล้วกดโอเค โอเคครับ กด save อีกหนึ่งทีนะครับ เมื่อเราเข้าเอกสารนะครับ มันก็จะไม่มี password แล้วเนาะ เพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับ ไปปรับใช้กันได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ